สวัสดีครับ SanMinifarm พบพ้อกันเช่นเคยครับ นะครับ มา มื้อนี้โฮมกันเลยครับเนาะ บ้านจานบ้านเตย เป็นหนาแน่นจักหน่อยครับมื้อนี้ พุ้น เพียบเลยครับ หนุ่มชาวยุทธกัน บ้านจานมั้งครับนี่ บ่เคยเห็นครับ หรือว่าของแม่ย้อยครับ บ่แน่ครับเนาะ ได้ยินข่าวว่าจะปล่อยออกมาอยู่ น่าจะเป็นของแม่ย้อยครับเนาะ นี่ของแม่ย้อยเป็นหลัก นี่ครับ ข่าวเพิ่นว่างัวน้อยจะออกมาอยู่ว่าซั่น สิแม่นล่ะครับเนาะ ลูกลงนี่ เซลๆ ทางนี้ก็มีครับนี่ เอ้า อู้ ไก่นี่ หลั่งไหลกันมาครับ ชุมนุมเลยครับเนาะ ตั้งแต่แยกฝูงกัน โอ้ ฮ้องกันสนสานสนสานเลยครับ ทางใดไปทางใดเนี่ย นี่บ้านเตยเป็นหลักครับส่วนมาก เอา แม่ใดเป็น เอ้า อันนี้ครับ เอ้า หมุนทันบ่ นี่ครับ ของแม่ดอนครับนี่ โอ้ ตัวผู้ เอ้า ผู้ใหญ่ของพ่อแม่กลมขึ้นมาพี้ครับเนาะ ขึ้นมาพี้เลย นี่ครับ ของเปเล่ก็ยังอยู่ครับ ตามกันมาครับ นี่ก็สายพันธุ์ใดบ่ฮู้ครับนี่ ของแม่ย้อยครับเนาะ แม่ย้อยหรือแม่ก้อนเนี่ยครับ น่าจะเป็นแม่ย้อยเนาะ ขนบักอย่างหนาเลยครับนี่ ขนหลายครับ โอ้ คอตันเจ้าหลูครับ หุ่นทรง นี่น่าจะปีครับ น่าจะปีอยู่ ตัวสั้นคอตันขนหลาย อุ้ยครับ นี่ก็หนังหนาเลยครับนี่ นี่เป็นตาเบิ่งอยู่ครับนี่ โบด ได้โบดอยู่มั้งครับนี่ เกือบโบดครับ หูดำอยู่นะ น้อยๆ ขาดำอยู่นะ ทรงดีอยู่ครับนี่ ตัวยาวครับนี่ โอ้โห เลี้ยงให้ดีเนี่ยงามนะครับตัวนี้ โอ้ ช่วงยาวครับนี่ โอ้ น้อย ตัวนี้หนังหนา ช่วงยาว งามครับ สูสีกับคำแพงนะครับ แต่ว่าคำแพงบ่สู้เพิ่น เพิ่นช่วงยาวกว่า แต่ว่าลักษณะผิว ลักษณะขนนี่ ทรงสิหนากว่าคำแพงนะครับเนาะ นี่ครับ พอเบิ่งครับ พอเบิ่งนี่ พุ้น เฝ้า เดินเข้ามาเฝ้าเลย ย่าง 4 ปีแล้วครับ บ่แน่อาจจะ 4 ปีครับเนาะ เพราะว่าตามที่มาเลี้ยงอยู่นี่ก็เห็นเลย มาอยู่นี่ก็ประมาณ 3 ปีแล้วครับเนาะ SanMinifarm อยู่มา 3 ปี นี่ก็เป็นตาเบิ่งนะครับเนาะนี่ เห็นดอกปุกครับนี่ เบิ่งหุ่นสวดทรงเขาเลยครับ โอ้ย เป็นตาตีครับนี่ ตาฮักได้ครับนี่ ขนหนาๆ นี่ครับ พุ้น บัดจานทยอยไปแล้วครับ พุ้น ทยอยกลับออกไป แยกออกไปแล้วครับพุ้น ของSanMinifarmก็อยู่นำเขาพุ้นละ พุ้นครับ อาจจะไปดักอยู่เส้นพุ้นอีกรอบหนึ่งครับเนาะ อันนี้มาเร็วครับเนาะ ประมาณ ออกมา 11 โมงครึ่งครับเนาะ มาเร็ว เกิดมาอยู่ตรงเพิ่นสูบบ่อจักหน่อย กันออกมานี่ นี่เฮาบ่ได้ไปไสมาไสแล้ว เฮา นี่แหละ เฮายึดนั่งเทิงรถเลย <laughs> บ่ได้ไปครับนะ ปีใหม่เฮาก็นี่แหละครับ ปีนี้ก็บ่ได้ออกมาลัด คลิปนี้ก็คลิปต่อมาครับนะ เอ้ย สมหาหยังครับ นี่แม่พันธุ์ของพ่อฤทธิ์ครับเนี่ย ได้อย่าดื้อ อันนี้ดื้อนะครับนี่ หนังหนาสิดื้อครับ พวกนี้มึนครับ พวกนี้จะแอบมึนนิดนึงครับ พวกหนังหนาๆ นี่จะดื้อนิสัยบ่ย้านครับเนาะ คือจั่งแม่ปานแดงครับ SanMinifarm ปล่อยไปแล้วนะครับเนาะ พวกนี้จะเป็นลักษณะนี้ครับ ดื้อมึนครับ บ่ย้านคนครับเนาะ กินง่ายครับพวกนี้ แต่อยากได้แท้เนาะ นี่ครับ มักจังซี่ครับนี่ มักจังซี่ มาเลยรถ เฮ้ย มักจังซี่ครับนี่ โอ้ เป็นตาเลี้ยงครับนี่ โอ้ ดมน้ำลายเดียวกันล่ะครับอันนี้ เอามาเช็ดเจ้าของ มาแขนดูสิ แขนมันก็จับไหมล่ะ เฮ้ย มันจับแฮนนี่ครับ โอ้ น้ำลายดีครับ เชอะแชะ จานปิวไปแล้วครับ โอ้ย SanMinifarm อยู่พุ้นครับ ไปไกลคือกันครับ แม่นวล จะขึ้นถนนแล้วครับพุ้น อยู่ไกลพุ้นครับเนาะ แม่นวลอยู่พุ้น ลูกแม่นวลใหญ่ก็อยู่พี้ครับ เจ้ยอยู่นี่ครับ แม่แดงแม่หยังอยู่นี่กันเกือบหมดครับ โอ้ บ่แม่นครับ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว อยู่นี่ครับ SanMinifarm โอ้ย ตาย อยู่นำกันอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ของ SanMinifarm อยู่ประมาณนี้ครับ ไกลๆ นั่นเป็นของบ้านจานครับ จะมีอยู่คล้ายๆ กันครับเนาะ แต่ตอนมาปล่อยมาปีแรกนี่ ไปลัดผิดลัดถืกครับ ว่าแต่งัวเจ้าของครับเนาะ ปีแรกนี่ เพราะว่าสีคือกันครับเนาะ นี่เราจำงัวได้แล้วครับเนาะ SanMinifarm จำได้แล้ว จำของเพื่อนๆ ได้นำครับเนาะ สีทอง SanMinifarm เฮ็ดหยังอีก โอ้ สำพ่อครับ สำพ่อกะโลงครับเนาะ กระดิ่งลาวหายครับ นั่นบ่แม่นเชือกสายตองคอไปถืกหยังอยู่บ่ครับ ไปถูออก มันขาดบ่ครับ ไปเบิ่งไปไกลๆ ดื้อครับนะ เอาไปเกาะไม้ กระดิ่งอิหยังก็หายหมดครับ ติดให้ลาว ลาวบ่มัก ลาวไปเอาออก นี่ครับ นวล เสื้อนี่ของแม่ก้อนครับนี่ ก้อนเอกลักษณ์แม่ก้อนเลยครับนี่ แม่ก้อนนี่ต้นน้อยๆ นี่ ด่างๆ นะ ด่างๆ นี่ นี่ แม่นเลยครับนี่ คอกนี่ แม่น เอกลักษณ์แท้เพิ่นนี่ แม่สีมุมๆ ดำๆ ครับนะ ต้นน้อยๆ ของข้างล่างแล้วก็เขาจากๆ นี่ครับ มีแต่โทนงัวน้อยครับ นอนในถนน นี่ หน้าจังซี่ล่ะครับ แม่เพิ่นนี่ แม่ใหญ่เพิ่นนี่ หน้าจังซี่ แต่ว่าเขาจากๆ อยู่ไสบุครับ แถวนี้เห็นบ่ หากันแถวนี้เห็นบ่ ปึ๊บ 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 บ่เห็นครับ อยู่ไสบ่ฮู้ครับนะ เนี่ย เอ้ย ลุกแล้ว ตัวนี้น่าจะผสมหลอดมั้งครับนั่น ตัวนี้หนังของบันจานครับ ถ้าเป็นบันเตยนี่ SanMinifarm บ่เคยเห็นครับนะ น่าจะเป็นของบันจานตัวเถิกผู้น้อยเมื่อกี้ นี่แม่ย้อยครับนี่ เอกลักษณ์แม่ย้อยครับตัวนี้ สีนี่ครับ หันมานี่แสดงของแม่ย้อยครับ นี่ของแม่ย้อยแม่ก้อนนี่อยู่นำกันครับเนาะ นะ ของไผนี่ มานำหาไผนี่ แม่ย่อยปะนี่ สีนี่บ่เคยเห็นครับ บ้านจานละมั้งครับเนาะ บ่แม่ย่อยกับบ้านจาน สีนี่ ถ้าเป็นของบ้านเตยจะมีของแม่ย่อยครับเนาะ สีจั่งซี้ แล้วก็อวบอวบอ้วนๆ แบบ นี่เบิ่งทรงบ่ผ่านตาครับนะ แต่เป็นฝูงบ้านจานครับ มานำหาลูก นี่ โอ้ย บ่แม่นดอกครับ บ้านจานครับ ถ้าบ่ถือกับคอกแม่ก้อนนี่แสดงว่าเป็นของบ้านจานครับเนาะ เพราะว่านี่เพิ่นไปนำกันครับเนาะ เพิ่นจะปล่อยเลี้ยงนำกัน ปล่อยพร้อมกันครับ ปล่อยให้กัน ไล่ให้กัน น้อยๆ ก็นอนกันครับ บ่แม่นครับ ของบ้านจานครับเนาะ นอนแซวครับเนาะ มีลูกเพิ่นบ่ โอ้ย แม่น แม่นนะครับ ยืนเฝ้านี่น่าจะแม่นครับ ก็สไตล์นี่ครับ นอน นอนกันนี่แหละครับ แซวเมาครับ ในฮ่มไม้ เอาระดับนี้พอครับ เข้าไปใกล้มันจะไปกวนมันอีกคือเก่า อยู่นี่ นี่ของแม่ดอนนำพุ้นครับ แม่ดอนตัวไกลพุ่นครับ แม่ดอน นี่กะโหลงของแม่ก้อนครับนี่ แม่ก้อนสองตัวนี่ แม่ก้อนนี่น่าจะเป็นตัวนี้ครับ ลูกเพิ่นนี่ แม่ก้อนตัวแดง ตัวข้างล่างของพ่อฤทธิ์ครับ ตัวสีส้มๆ ครับ แม่ก้อนตัวนี้ฮ้ายครับเนี่ย คอกแม่ก้อนนี่จะฮ้ายเป็นหลักครับเนาะ ฮ้าย บ่ย้านคนนะครับ นี่ครับ ซุ่มกันอยู่นี่ครับ ต้นบักสังนี่ครับ กินหน่วยบักสัง กินใบสะแบงครับ ดอกสะแบงนี่ นู่นสัง นู่นหัวพอครับ นู่นหัวคนนะ ซื่ออยู่ประมาณนี้ครับนะ เบิ่ง บ่ได้ย่างไปไกลครับ อยู่แต่ฮ่มเลาะๆ ฮ่มนี่แหละครับเนาะ เบิ่ง สังเกตเบิ่งงัวเจ้าของนะครับ เพิ่นอยู่พุ้นละ สิให้ดูพุ้นครับ ว่าจะไปบ้านจานบ่ครับเนาะ จะได้ดักออก ถ้าเพิ่นหลุดฝูงแล้วก็จะจั่งค่อยกลับครับเนาะ ถือว่าภารกิจเฮาลุล่วงนะครับ ครับ ปุ้มใส่กันเลยครับเนี่ย โตคักครับ หญ้าอ่อนๆ ครับ บรรยากาศรอบๆ เป็นบันจานมาครับ ออกมาเบิ่งงัวกัน เอานอนกลางถนนเลยครับ มาแทงเอียนครับนี่ ผู้ใดครับนี่ ครับ แทงไสนี่
มาหาหลอกกันด้วย
โอ้ ให้เบิ่งควายครับเนาะ บ้านโนนสูงครับ เพื่อนๆ แยกออกมาแล้วครับเนาะ SanMinifarm จะแยกบ่ กินอยู่โน่นนี่น่าจะแยกกันแล้วครับ บันจานข้ามถนนไปแล้วครับ ข้ามไปแล้ว ลงโปงเปงไปก่อน ดังดีครับ อ้าว โยกย้ายกันแล้วครับนะ ทีมงานหน่อยๆ กกไม้กกไหลไปแล้ว กินเครือกินหยังไป กอไผ่ไปหยังไปแล้วครับนะ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ เฮาก็ประมาณนี้ครับเนาะ เอา มื้อนี้เฮาจะส่ำนี้ซะก่อนละครับเนาะ มื้อหน้าพบพ้อกันใหม่ครับเนาะ ออกมาส่องเบิ่งงัวโฮมกันครับ นี่บ้านจานบ้านเตย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ